อาจารย์ก็เป็นหนึ่งใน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 ที่ถูกแฮกเกอร์แฮกข้อมูลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์ค่ะ
อ๋อมันไม่ได้โดนแฮ็กครับผมไม่ได้โดนแฮ็กครับ
แบบนี้เรียก
อาจจะ
อืม
ว่าอะไรคะอาจารย์
ต้องใช้ใช้คำใช้คำศัพท์ที่มันถูกต้องนิดนึง
ค่ะต้องเรียกว่าอย่างไรคะ
ต้องใช้ต้องต้องเรียกว่าอะไรคะ
<laughs> ผมไม่ได้โดนแฮ็กครับผมปกติฮะไม่ได้โดนแฮ็กอะไรฮะ
อาจารย์เนี่ยไม่ได้ถูกแฮกเกอร์แฮกอาจารย์แต่
อ๋อ
ครับ
แฮกเกอร์ไปแฮกแหล่งอื่นที่มีข้อมูล
ต้องต้องชี้แจงก่อน อ่าแฮ็กระบบอื่น
อ่า
ของอาจารย์อยู่
ซึ่งข้อมูลผมไปอยู่ในระบบนั้นครับผม
และเอาข้อมูลของอาจารย์
อ่านะคะ
อืมค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์
อาจารย์คะ
คุณพวกคุณด้วยนะพวกคุณก็โดนเหมือนกัน
ใช่เพราะตั้งห้าสิบห้าล้านคนนะคะอาจารย์
อ่าคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังด้วยทุกคนนะโดนกันหมดละเพราะว่าถ้าระบบนั้นมันเป็นระบบใหญ่ขนาดห้าสิบห้าล้านคนมันก็น่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหมครับอ่าพนักงานงาน
ค่ะ ค่ะผลผลผลกระทบที่แฮกเกอร์สามารถจะหยิบเอาข้อมูลที่เขาได้ไปเนี้ยไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันจะแตกแขนงไปที่เรื่องอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าข้อมูลคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่เอาตัวเลขห้าสิบห้าล้านแล้วกันจะเอาหกสิบก็ได้นะมันได้มีโอกาสที่จะหลุดรั่วไปในช่องทางต่างเนี่ยมานานแล้วนะพูดที่คุณอาจจะงงสมมติไม่มีเหตุการณ์ในแฮกเกอร์รายนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเหตุการณ์นี้เลยนะคุณลองเดินออกไปข้างนอกเจอใครที่สวนกับคุณเนี่ยคุณถามว่าเคยได้รับโทรศัพท์แปลกๆหรือว่า เอส เอ็ม เอส แปลกๆบ้างไหม
อืม
ค่ะ
คุณถามคนสิบคนเนี่ยก็สิบต่อศูนย์เลยนะคุณถามคนร้อยคนก็ร้อยต่อศูนย์เหมือนกันนะในชีวิตผมผมยังไม่เคยเจอใครเลยที่ไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แปลกๆหรือเบอร์โทรแปลกๆอ่ะเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเบอร์อะไรพวกนี้มันน่าจะไปหมดแล้วเข้าใจปะ
อืม
อืม
คือไม่ไม่จำเป็นต้องมีแฮกเกอร์ห้าสิบห้าล้านนายเนี่ยเนี่ยมันก็รั่วของมันอยู่แล้วอ่ะเอาเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
แต่คำถามคือแล้วมันรั่วไปได้ยังไงขนาดนี้แล้วอยู่ได้ยังไงเนี่ยคือคุณลองหยิบบัตรประชาชนในกระเป๋าตังค์คุณขึ้นมาดูนะแล้วคุณก็นั่งเพ่งเพ่งจิตของคุณนิดนึงนะว่าบัตรประชาชนของคุณเนี่ยมันอยู่เฉพาะในกระเป๋าคุณกับที่กรมการปกครองเท่านั้นใช่หรือไม่
ค่ะค่ะ
อืม
คำตอบก็คือคุณตอบกับผมได้เลยว่าไม่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ใช่
เพราะคุณก็ไปเข้าตึกเดี๋ยวก็แลกบัตรเดี๋ยวก็ไปเซ็นรับนู่นรับนี่ทำธุรกรรมต่างๆที่ยังไม่รวมการที่คุณไปกรอกตาม อีคอมเมิร์ซ โมบายอะไรต่างๆสารพัดถูกป่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ
ถ้าผมถามคุณว่าคุณเอาประชาชนไปกรอกที่ไหนไว้บ้างเนี่ยให้คุณนึกสามปีย้อนหลังเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบที่
อืมค่ะ
สิบถึงยี่สิบที่ที่บัตรประชาชนคุณเนี่ยกระจัดกระจายไปทั้งภาครัฐและเอกชนและก็ต่างชาติถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คุณไม่สามารถจะ control อะไรที่มันหลุดออกจากมือคุณไปได้แล้วคุณซีหลอกบอกประชาชนให้คนอื่นเขาเอาไปเนี่ยสมมติคุณเป็นวิทยากรแล้วเขาจ่ายค่าวิทยากรคุณก็ขอประชาชนคุณเนี่ยคุณตามไปควบคุมบัตรประชาชนคุณได้ปะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
ซีหลอก
เออ
ค่ะ
ไปแล้ว
จบจบจบเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าอย่าถ่ายข้างหลังบัตรเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นจะตายไงก็จะเอาเฉพาะข้างหน้าแล้วก็ต้องขีดค่า
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องขีดค่าแล้วก็เดี๋ยวคนจะบัตรเอาไปใช้ได้
ขีดค่อมไปตอนเซ็น ค่ะ
แต่เราไม่ได้ขีดค่าเนื้อหาที่อยู่ในบัตรเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เราแค่ขีดข้อมว่าเรารับเงินค่าเราทำอะไร
ใช่
แต่เนื้อหาอยู่ในบัตรเนี่ยอ่านแล้วครบถ้วนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยจริงๆเบอร์โทรศัพท์ไม่อยู่ในบัตรแต่ในระบบต่างๆเนี่ยเรามักจะกรอกเบอร์โทรเราไปด้วย
ค่ะ
เลขประจำตัวประชาชนแล้วก็ วันเดือนปีเกิด ไอ้ห้าอย่างเนี้ยคนไทยทุกคนต้องฟังแล้วนะวันนี้ว่า ถ้าระบบไหนเนี่ยที่มาพิสูจน์ตัวตนด้วยห้าอย่างนี้อย่างเดียวนะ โดยไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะไม่มี เอส เอส มาเข้า โอ ที พี อะไรเงี้ย ระบบนั้นคิดว่าไม่ไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่ยังไงก็ต้องเป็นระบบที่
ค่ะ
ยังไงมันต้อง เอส เอส เข้ามาถึงจะเข้าได้อะอย่างตอนเนี้ย ระบบของแบงก์เอ่ยระบบของอะไรเอ่ยเนี่ย ยังไงก็ต้องมีเบอร์มือถือยังไงก็ต้องส่ง เอส เอส เข้ามาถึงจะเข้าระบบได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่แฮกเกอร์ตอนนี้เขาได้ไปแค่ห้าอย่าง นะแต่เขายังไม่ได้ซิมอยู่ในซิมของเราอะ ยังไม่อยู่ในมือเขาฮะตอนนี้
อืมกุญแจดอกสุดท้าย
อืม
กุญแจดอกสุดท้ายเลยแล้วก็หลายระบบเนี่ยใช้
ค่ะ
Laser ไอ ดี หลังบัตร เขายังไม่ได้ไปฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น Laser ไอ ดีหลังบัตรกับซิมเนี่ย
อืม
เขายังไม่สามารถจะไปออกซิมใหม่เป็นตัวเราได้เขายังทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะอย่าให้ถึงแบบนั้นเลยนะคะน่ากลัวนะคะอาจารย์
การที่ด้านการเงินเนี่ย
<laughs> อาจารย์
ใช่ใช่
อย่างอย่างอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะถ้าเราจะให้ถอดบทเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจุดอ่อนจุดอ่อนณเวลานี้คือคืออะไรทำไมทำไมข้อมูลส่วนตัวเรามันถึงรั่วไหลมันควรมี process ไหนที่ต้องเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่นี้ยังไงอะคะ
เป็นคำถามที่ดีนะ คือบ้านเราอ่ะทั่วโลกอ่ะเวลามีข้อมูลรั่วเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า blame culture
อืม
นะวัฒนธรรมเหมือนการตำหนิติเตียนนั่นคือว่า เอ๊ะ มันหลุดไปได้ยังไงมันหลุดจากไหนใครเป็นคนทำรั่ว
อืม
ทำไมไม่ดูแลข้อมูลของฉันให้ดี
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดขึ้นมาก่อนอย่างผมพูดผมหลุดเนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่าใครนะมันเก็บข้อมูลเราแล้วมาทำข้อมูลเรารั่วเดี๋ยวตีตายเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะภาครัฐยังไงดูแลให้เราไหมบริษัทเอกชนที่เราไปฝากข้อมูลไว้เขาดูแลเราไหม เราจะคิดถึงปัจจัยภายนอกตลอดเวลา ใช่ไหมแต่ในความจริงถ้าเราใจเย็นๆนะ ใจเย็นตั้งสตินิดนึงเนี่ย เราพบว่าหนึ่ง มันอาจจะไม่หลุดจากระบบของรัฐอันนั้นก็ได้สมมติสมมติ
อืม
มันอาจจะไปหลุดจากการที่เราไป
ค่ะ
คีย์ไว้ที่ไหนที่หนึ่งไปแลกบัตรมีคนมาซื้อข้อมูลเราจากรปภคือโอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยมัน
อืม
หลายช anel หลายช่องทางมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้คิดว่าเอ๊ะมันหลุดไปได้ยังไง จะป้องกันยังไง ผมว่าเราต้องเลิกคิดแล้วอะ
อืม
นะเช่น จะทำประกันชีวิตที่ไหนดีแล้วจะไม่ป่วยอะไรเงี้ย หรือว่าทำประกันรถยี่ห้อไหนดีทำแล้วจะไม่ชน
อืม
จะลงระบบป้องกันยังไงดีที่จะไม่มีวันโดนแฮ็กเลยคุณว่ามีไหมในโลกนี้
ค่ะ
อืม
ระบบที่ดีที่สุดในโลกไม่มีการโดนแฮ็กเลย
อืม
เป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือต้องเปลี่ยน mindset สมัยว่า ต่อให้เราจะทำดียังไงเนี่ยเวลาไปแฮก ข้อมูลเราที่อยู่คนอื่นเนี่ยเกิดเขาหลุด เราก็ซวยละ
อืม
ถูกป่ะแล้วข้อมูลเราไม่ได้หลุดอยู่ที่ A อย่างเดียวข้อมูลหลุดเราหลุดที่หน่วยงาน B หน่วยงาน C หน่วยงาน D สักวันหนึ่งเนี่ยหน่วยงานที่มีข้อมูลเราเหล่านี้ทั้งรัฐและเอกชนเนี่ย ย่อมต้องทำข้อมูลหลุดเป็นธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นให้เราตั้ง
ค่ะ
mindset ของเราสมัยว่า ต่อไปถ้าใครเอาข้อมูลห้าอย่างนี้ไปใช้ทำอะไรเนี่ย เราจะต้องตั้งสติละว่าเราจะไม่เชื่อเช่น มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าเป็นสรรพากรบ้างบอกเป็นตำรวจบ้างอะไรบ้าง บอกข้อมูลเราถูกทุกอย่าง อย่าเชื่อเพราะว่าเพราะว่าข้อมูลเราเรามี
อืมค่ะ
assumption อยู่ในใจเราอยู่แล้วไงว่า เฮ้ยมันก็รู้สิข้อมูลเราหลุดไปหมดแล้วมันก็รู้สิ
อืม
ถูกไหมแล้วเกิดว่าใครโทรมาก่อกวนเรา ส่ง เอส เอ็ม เอส มากวนเรา เราก็ต้องเซตที่เครื่องเราไม่ให้รับข้อมูลพวกนี้มันทำได้ นะครับแล้วก็ถ้าโทรมาบ่อยเราก็บล็อกเบอร์นั้นซะ
อืม
อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมาบริหารจัดการ ในมือถือเราระดับหนึ่ง เบอร์ที่หลุดไปเคยผูกกับพร้อมเพย์ก็อาจจะไปยกเลิก แล้วก็เอาเบอร์ใหม่ไปผูกพร้อมเพย์แทนมันจะได้ มายิงชื่อเราไม่ได้เป็นต้นอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราต้อง
อืม
ไล่ๆเช็คไล่ๆทำไป นะครับช่วงเวลาที่เราคิดว่ามันหลุดเงี้ยดีแล้วล่ะ
อืม
เราได้ตื่นตัวแล้วก็ปรับปรุงสิ่งที่ส่วนตัวเราให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ
อืม
ค่ะค่ะอาจารย์ถามอย่างนี้ได้ไหมคะให้พอเห็นภาพอย่างอย่างข้อมูลของเราที่มันอยู่ในในแอปพลิเคชันหรืออยู่ในหน่วยงานของรัฐอะไรแบบนี้ที่เขาเก็บข้อมูลหรือว่าหน่วยงานไหนก็ตามภาคเอกชนก็ตามอะค่ะเวลาเวลาที่มันหลุดออกมาเนี่ยมัน process ในการป้องกันมันไม่มีการคัดกรองเลยเหรอคะว่าพอเข้าไปชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วมันมันมันจะไปหยุดอยู่ตรงนั้นแต่นี่มันพรวดเดียวแล้วรั่วออกมาค่ะ อาจารย์ตอนนี้ด้านด้านการคัดกรองหรือ
เออ
process มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ่ะก็เป็นคำถามที่ดี ในเรื่องของ Cyber Security เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลที่คุณถามมาเนี่ย คุณมีคำถามในหัวมากมายใช่ไหม
อืม
ว่ามันหลุดง่ายงั้นเลยหรือคะอาจารย์มันไม่มีอะไรป้องกันเลยครับอาจารย์อ่ะ
ค่ะ
ผมอธิบายให้คุณฟังเป็นชั้นๆเลยนะ คือ
ค่ะ
มันเหมือนกับ multi layer security หมายความว่า คุณจะทำให้อ่ะเอาคุณนึกว่าข้อมูลคุณเป็นเงินที่อยู่ในตู้เซฟในบ้านคุณแล้วกัน นะเปิดเซฟมาในบ้านคุณเนี่ยแทนที่เจอเงินนี่คือคือข้อมูลไข่ในหินของคุณ ที่คุณไม่อยากให้ใครมาเอาไปนะอยู่ในตู้เซฟ ถามว่าไอ้โจรเนี่ยมันมาจะเอาเงินในเซฟในบ้านคุณเนี่ยมันต้องผ่าด่านอะไรบ้าง เปิดมาก็ต้องเข้ารั้วบ้านคุณก่อนถูกไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอผ่านรั้วบ้านมาได้ก็เปิดประตูหน้าบ้านอ่า
อือฮึ
เปิดประตูหน้าบ้านก็ต้องไปเปิดประตูห้องนอนคุณส่วนใหญ่ตู้เซฟอยู่ห้องนอนอ่า เปิดประตูนอนเสร็จปุ๊บก็เปิดประตูเซฟถูกป่ะคือมันหลายชั้นมากกว่ามันจะถึง ถึงข้อมูลคุณอะถึงทรัพย์สินคุณอะอ่ะคราวนี้มาดู
ค่ะ
Data บ้าง สมมุติทิ้งต่างว่า Data เราเนี่ยอยู่ในหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งแล้วกันไม่บอกที่ไหน
อือฮึ
นะไอ้ตัวแต่ละชั้นเนี่ยที่ป้องกันรั้วแต่ละชั้นที่ป้องกันเนี่ยเป็นชั้นๆเนี่ย อ่ามีทั้งหมดสามชั้นนะคุณจินตนาการตามผมนะ หนึ่ง
ค่ะ
ชั้นที่เป็นคนชั้นที่เป็นมนุษย์อ่า สองชั้นที่เป็นกระบวนการที่คุณถามผมเมื่อกี้นี้เลย กระบวนการเนี่ยไม่มีเลยเหรอ สามชั้นที่เป็นเทคโนโลยี ชั้นที่มี firewall แอนตี้ไวรัสอะไรแบบ ออกเชิงไอทีอารมณ์ไอทีไอทีหน่อย
ค่ะ
ผมถามว่าสามชั้นเนี่ย มันมีโอกาสหลุดที่ชั้นไหนบ้าง นะเทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ใช่คนคนคนอ่ะ
คนค่ะ ถ้าเก๋มองเก๋มองว่าคนค่ะ
บ้านคุณนะรู้ว่าราคาสิบล้านอย่างดีเลยนะ แน่นหนามาก แต่คนสวนบ้านคุณนะคนใช้ที่อยู่ในบ้านคุณนะ เขารู้จักกับญาติเขากลางคืนเขาแอบเปิดประตูบ้านเขาเขาให้คุณเขาให้ญาติเขาเข้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถามหน่อยประตูสิบล้านคุณกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ไม่ได้เลยค่ะเล่นเปิดประตูคนในบ้านเปิดประตูให้เองเลยค่ะ
อ่าอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่าง อ่าแต่คุณมีกระบวนการในบ้านคุณไหมว่าถ้าคนใช้ที่บ้านคุณกดรีโมทเปิดให้ญาติเขาเข้ามาในบ้านคุณเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คุณจะมีกล้องวงจรปิดมองเห็นแล้วก็ เอ ไอ จับหน้าแล้วก็ไอ้คนนี้ไม่ใช่ญาติเรานี่หว่า เราจะตุ๊ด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 ไปขึ้นที่มือถือคุณอ่าอันนี้สิ่งที่คุณถามผมคือตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไม่มี <laughs> เอาตรงๆนะ ไม่ได้มีแบบมานั่งเฝ้าผมถามหน่อยทุกที่กดกล้องวงจรปิดไหม
อืม
น้อย ใช่ไหมไม่ได้ติดกันหมดทุกร้าน ร้านขายกาแฟทั่วไปธรรมดาเนี่ย ต้องเป็นร้านไฮโซนิดนึงอ่ะถึงจะมี นะร้านแบบข้าวราดแกงหน้าถนนที่บ้านมันก็หน้าปากซอยคงไม่มีหรอก ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นร้านทองโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
ค่ะ
กล้องฟลุป ห้างสรรพสินค้าฟลุป ถูกป่ะมันก็แล้วแต่เอาแวร์ของแต่ละคนอ่ะสมมติว่า
ค่ะ
ผมเป็นหน่วยงานรัฐผมมีข้อมูลอยู่
อืม
หนึ่งผมถามคุณหน่อยพนักงานในองค์กรเข้าข้อมูลนั้นได้ไหม
ได้สิคะ
เข้าได้ใช่ไหม
ต้องมีบางคนน่าจะได้ถ้าเป็นแอดมินใช่ไหมคะ
อ่า ถ้าพนักงานเนี่ยเขามีสามีเขามีภรรยาไหม
มี
อ่าแล้วคุณห้ามเขาไม่ให้ไปบอกสามีภรรยาเขาได้ไหม
แหม่คุมยากค่ะ
อ่าอ่านี่เพราะฉะนั้นคุณต้อง imagine ตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วว่า พนักงานทุกคนสามารถไปบอกญาติโกโหติกาสามีภรรยาตัวเองได้หมด
อืม
แล้วถ้าเกิดวันนั้นคนที่
ค่ะ
login เข้ามากลับไปบ้านเนี่ยเขาบอกให้ work from home
อืม
เวลา login มาจากที่บ้านคุณรู้ได้ไงว่าเป็นตัวพนักงานคุณหรือสามีหรือภรรยาเขา
อืม
อืมค่ะ
ยากละอันนี้เริ่มยากละใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเนี่ยคนเนี่ย มัน login เข้ามาตอนตีสองตีสามวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณว่ามันขยันเกินเหตุไหม
อืม
อืมค่ะ
คุณเข้าใจคุณเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณจะต้องมีต่อไปนี้คือ
ค่ะเข้าใจค่ะ
suspicious behavior detection คือ การตรวจจับพฤติกรรมแปลกๆให้พึงประสงค์
อืม
พนักงานคุณขยันเกินเหตุเสาร์ที่เข้ามาทำงานกระหน่ำเลยอย่างเงี้ย คุณต้องมีระบบเฝ้าระวัง
อืม
นะในเชิงเทคนิคเขาเรียก Security Operation Center คือ monitoring ว่ามีใครเข้ามาทำอะไรมีข้อมูลรั่วไปไหม ไอ้ระบบพวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะแล้วก็บางทีระบบบางระบบมันขึ้นระบบใหม่ขึ้นมา ต้องรีบใช้งานระบบ เหมือนกับบ้านคุณเพิ่งร้านคุณเสร็จใหม่ๆคุณยังไม่มีเวลาติดกล้องวงจรปิด คุณเปิดร้านทองได้เจ็ดวันโจรมาละ ระบบกล้องวงจรปิดคุณยังไม่เรียบร้อยแต่คุณชิงเปิดร้านทองก่อน อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า
ค่ะ
อืม
กระบวนการที่อ่อนแอที่ยังไม่ครบถ้วน time to market ที่มันเร่งรีบ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ อันนี้ผมยังไม่พูดเรื่องเทคโนโลยีเลยนะ
อืม
จะ
ค่ะ
firewall ที่รัฐยังไม่พูดเลยนะว่ามีแฮกเกอร์เข้ามาเจาะช่องโหว่ซึ่งมีความเป็นไปได้อีกนะ เทคโนโลยีตรงนี้เทคโนโลยีมีช่องโหว่มีอีกเพราะฉะนั้นช่องโหว่เทคโนโลยี
อืมค่ะ
ช่องโหว่ของคน ช่องโหว่กระบวนการ นะในในเชิง safety เนี่ยเขาเรียก Swiss cheese model ก็คือ โมเดลเนยแข็งสวิต คุณเคยเห็นเนยแข็งสวิตที่มันมีรูไหม
ค่ะ
ที่มันมีรูอ่ะคุณเอาเนยแข็งสิบแผ่นมาต่อต่อกันนะ
อืม
โอกาสที่มันจะทะลุแผ่นแรก ทะลุรูแผ่นที่สองทะลุรูแผ่นที่สามสี่ห้าไปถึงในสิบเนี่ย
ยากขึ้น
อ่าถ้ามันมีหลายชั้นขึ้นเนี่ยมันก็ยากขึ้น แต่ถามว่าโทษทีนะ ทำไมเครื่องบินตกคุณได้ยินข่าวเครื่องบินตกมานี่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วตั้งแต่ชีวิตคุณเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันหลุดแผ่นแรกไปเข้าทะลุแผ่นสองทะลุแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นหกแผ่นเจ็ด อ้าวกัปตันก่อนขึ้นเครื่องไม่ได้เช็คสภาพจิตอ้าว
อืม
ขึ้นเครื่องไปกลายเป็นแบบโรคซึมเศร้า
อืม
พาคนไปตายนี่ประจำเลย
ปัจจัยมันเยอะ
โทษ
ค่ะ
นะคะ
ใครโทษโทษคุมคนคุมหอโทษคนคุมกัปตัน
อืม
โทษตัวกัปตันเองเหรอโทษระบบโทษอะไรนู่นนี่นั่น เอาตั้งแต่ว่ากัปตันมาสมัครเป็นกัปตันเนี่ย ถ้ามั่นใจตัวเองมากเกินไปเขาก็ไม่ให้เรียนกัปตันนะ
อืม
คือคือฝรั่งมันคิดว่าไม่หมดแล้วแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ขนาดว่าการเดินทางแห่งเครื่องบินมันการที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ย คุณก็ได้ยินข่าวเครื่องบินตกอยู่เนืองๆถูกปะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ข้อมูลรั่วคือ new normal นะคุณไม่มีทางหนีได้
อืม
ในชีวิตมนุษย์เรามีสิ่งที่แน่นอนอยู่สามอย่าง
ค่ะ
หนึ่งทุกคนต้องตายหมด ไม่มีใครจะรอดไปได้ไม่มีใครอายุเกินถึงสองร้อยไม่มี
อืม
สองเสียภาษี
ค่ะ
สามข้อมูลรั่ว
<laughs>
อืม
เป็นอีกหนึ่งปัจจัย
ไม่มีทาง
ค่ะ
ที่หนีไม่พ้นกันแล้ว
ค่ะ คุณหนีไม่พ้น
ค่ะ
คุณขับรถออกจากบ้าน คุณว่าคุณขับให้ให้ระวังไงคุณไม่เฉี่ยวชนไปไม่ได้ไหม บางทีมันก็มีรถมาเฉี่ยวคุณบางทีจอดรถอยู่เฉยก็มีคนมาชนก็มี
อืม
อืมไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเราอาจจะระวังแต่ว่าคนอื่นไม่ระวัง
คุณไม่มีทางที่จะรอดไปได้เออแต่ชีวิตของคุณน่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมไว้ว่าเฮ้ยเมื่อภัยมาเมื่อพายุมา
ทำยังไงดี
เราควรจะเตรียมการอะไรก่อนไหมมุดว่ารู้ว่า สักวันหนึ่งเนี่ยข้อมูลเราต้องรั่ว
ค่ะ
ทำไมวันนี้เราไม่เตรียมตัวก่อนล่ะ
อ่างั้นถามแบบนี้ได้ไหมคะถ้าข้อมูล
เตรียมตัวอย่างไร
ส่วนตัวของเรารั่วไหลไปเราต้องทำอย่างไรอะคะอาจารย์
แค่เราเป็นฤาษีอยู่ในถ้ำแล้วไม่ออกไปไหนเลยนะ ไม่เอาประชาชนไปคีอะไรเลยไม่พบปะใครเลยเนี่ย มันก็ไม่มีทางรั่วถูกไหมแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แต่ทางจริงเราต้องออกมาที่ออกจากบ้าน
อืม ค่ะ
ไปสมัครนู่นสมัครนี่สั่งแก๊สมากินอาหารสมัครอีคอมเมิร์ซ ช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นไปเข้าตึกไปเข้าหมู่บ้านแลกบัตรนู่นนี่นั่นเพราะนั้น เราไม่มีทางที่จะหลุด ไม่รั่วยากแต่ทีนี้วิธีการที่ถูกต้องคือ หนึ่งเราถามตัวเองว่า เราจำเป็นต้องเอาข้อมูลไปให้ไอ้บริษัทห้างร้านออนไลน์เหล่านี้ไหม หรือเราจะต้อง ไปแลกบัตรที่นี่ไหม หรือเราจะต้องคีย์ข้อมูลเราลงไปในแพลตฟอร์มนี้ไหม ให้เท่าที่จำเป็นเอาหลักการแรกก่อน
ค่ะ
ให้ได้แชร์ได้ เพื่อแลกกับ benefit ที่เราจะได้เช่น ถ้าไม่ให้เขาเราก็ขึ้นตึกไม่ได้อ่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ใช่ไหม
อืม
แต่เมื่อให้ไปแล้วกลับมาที่จอดรถขับรถออกมาจากตึก ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่าบัตรประชาชนเราอยู่ในมือเขาแล้วไง เขาสแกนไว้เขาถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าค่ะ
แล้ววันๆนี่แหละเราไปตึกมาสิบตึกเนี่ย เราจะรู้ไหมมันมันรู้จากตึกไหนไม่ไม่ไม่มีทางเลย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจว่าระบบออนไลน์ที่เราพิสูจน์ตัวตนได้ห้าอย่างในนามบัตรเราเนี่ย รวมทั้งเบอร์โทรด้วยเนี่ย มันสามารถจะไป reset ได้ไหม วันนี้คุณฟังรายการเสร็จ นั่ง list ระบบที่ตัวเองออนไลน์อยู่มาใส่กระดาษเปล่าๆแล้วเราแกล้งโทรไป call center ลองถามลองแกล้งบอกว่าจะเปลี่ยนที่อยู่ลืม password ขอ reset หน่อย ถ้าเขาถามคำถามเป็น สามคำถามในห้าอย่างที่เราหลุดไปเนี่ย แปลว่าระบบนั้นไม่รอดละ
อื
ระบบ
ม
อืม
นั้นไม่สามารถจะรอดได้แต่ถ้าถามคำถาม ที่ไม่อยู่ในห้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดเนี่ย ก็ไอ้ห้าอย่างนั้นหลุดไปอยู่ในมือโจรแต่โจรมันสวมรอยเป็นเรา มันก็ยัง compromise hack เขาเราไม่ได้เพราะว่า มันเจอคำถามอีกสามสี่คำถามที่มันไม่รู้ไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่าเอา password อย่าเอาเลขบัตรประชาชนมาเลยเกิดมาเป็น
ค่ะค่ะ
password มาเป็น username เด็ดขาด
อืม
คือห้าอย่างที่หลุดไปแล้วเนี่ย เลิกใช้ไม่ต้องเอามาใช้บางคนเอาเดือนปีเกิดมาใช้ เอาเลขบัตรประชาชนมาใช้
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะ
ค่ะ
ค่ะอ่าได้ค่ะก็ต้องต้องเหมือนต้องระวังมากขึ้นนะคะให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นแล้วก็ถ้าเกิดมันหลุดรั่วออกมาก็ถ้ามีอะไรส่งเข้ามาเราก็ต้องหยุดแล้วก็คิดสัก
พยายาม
คิดอืม
นิดนึงก่อนที่จะคลิกอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์
คงต้องไปแนวนั้นแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆอย่าใครมาอำ
<laughs> ได้ค่ะแต่ว่าทุกหน่วยงานจากนี้ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ได้บทเรียนแล้วแหละหลังจากนี้ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็อาจจะมีระบบที่มาป้องกันจุดอ่อนแล้วก็อุดช่องโหว่ต่างๆได้มากขึ้นนะคะอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์
ยินดีครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะอ่า